คืนนี้นะสิบห้าค่ำเรื่องเจ็ด
สิบห้าค่ำเดือนเจ็ดแปะชวนพวกเราไป full moon party เหรอ
full moon party อะไร ครึ่งปล่อยผีอ่ะ
เฮ้ยพี่ผมจะถ่ายจากข้างหลังมาข้างหน้าก่อนนะเป็นนวัตกรรมใหม่ยุคใหม่ของภาพยนตร์พี่
เออแล้วแต่มึงแล้วกัน
Action จีเป็นไรอ่ะ
จีเห็นผู้ชายแก่ๆอยู่บนโลงศพคิดว่าจีบ้าใช่ไหม
คนบ้าน่ารักขนาดนี้ก็ดีดิ น้องจีโดนผีเข้าอีกแล้ววะ
ผีเข้า
ใช่
กูรู้ผีตัวไหนสิงจีนะเว้ยกูให้คว่ำเลย
อย่าอย่าให้กันนั้นเลย
มันอยู่ข้างหลังกู
ถ้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่อย่าลืมเพ่งปังไปแถวบึงบัวหลังสุสาน
อันไหนคนหน้าเด็กพี่เดย์แล้วเฮ้ยไปช่วยพี่เดย์แล้วไปดู
พี่หาอะไรกูพี่เดย์พี่เดย์โว้ย
โอ้ยมึงจะเล่นอีกเหรอมุกเนี่ย
มันมุกคลาสสิก
จงไปผุดไปเกิดเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
พอจะรู้ทางออกจากสุสานป่ะจ๊ะ
ขับไปให้เลี้ยวขวา
น้องมากับพี่แล้วกันโอเคป่ะ
รอผัวอยู่
ผัวเผลอเมื่อไหร่เจอกันนะจ๊ะน้อง
เยี่ยวแตกทั้งนั้นเฮ้ยเยี่ยวกระเด็น
น้องจีเป็นอะไรไม่รู้อ่ะ
น้องจีโดนผีเข้าอีกแล้ววะ
น้องไม่ใช่เซเว่นนะเว้ยที่ให้เขาออกเขาออกได้ตลอดเวลา
เอาละครับสวัสดีนะฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีนักแสดงผีครับ
สวัสดีครับ
แม่เมาส์กันเพลินตั้งแต่เมื่อวานติดลมกันไปนะฮะท่านผู้ชมฮะจากนักแสดงผีเข้าผีออกกลุ่มกลุ่มเด็กกลุ่มนี้อย่างที่บอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ที่เราจะเข้าโรงภาพยนตร์วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน
ครับ
จริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ไม่ได้เกิดจากพล็อตเรื่องอะไรทั้งสิ้นพล็อตเรื่องก็คืออีเด็กเปรตพวกเนี้ย มันจะทำหนังส่งอาจารย์ มันจะทำหนังส่งอาจารย์แล้วปรากฏมันบอกว่าต้องไปถ่ายที่สุสานคุณก็เลยปิ๊งไอเดียว่าคุณไปเป็นอาจารย์พิเศษสอน
ใช่ครับเขาเล่าให้ฟังเขาไม่ได้คิดถึงว่าจะว่าผมจะเอามาทำหนังไงเขาแค่เล่าเรื่องแล้วผมรู้สึกเฮ้ยมันน่าสนใจมากตอนฟังเรารู้สึกเออทั้งขำทั้งตื่นเต้นไงก็เลยเออเขียนมาให้พี่หน่อยให้เขาเขียนให้เขาเขียนกัน
ซึ่งเด็กกลุ่มนี้ปกติคุณก็ทำล้อเลียนภาพยนตร์อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ในโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ครับผม
จะติดตามคุณได้ที่
ก็ ดับเบิลยู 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 ยูทูบ ดอท ซี โอ สแลช อ่า ซี โอ ซี โอ เอ็ม ครับ slash แล้วก็
.com ไหมครับคุณไปอยู่ไหนมาครับคุณ
สิงห์บุรี
โอ้ย
อยู่สิงห์บุรีครับแล้ว
slash
slash บุฟเฟ่โปรดักชั่นครับ
เป็นเด็กสิงห์บุรี
สิงห์บุรีครับ
ซี โอ เอ็ม
ครับผม ซี โอ เอ็ม
ครับคุณ
อ่ะขึ้นให้นางหน่อยขึ้นให้นางหน่อยขึ้นให้นางหน่อย ซี โอ เอ็ม ของนางอ่ะอะไรนะอีกทีสิอ่ะเร็ว
เอ่อ ดับเบิลยู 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 ยูทูบ ดอท คอม สแลช บุฟเฟ่โปรดักชั่นครับ
โอเคท่านผู้ชมดูนะจับตาดูเด็กกลุ่มนี้เด็กกลุ่มนี้ไม่ธรรมดาจริงเพราะไอเดียของเขาเนี่ยมันไกลมาก
เอา Facebook ด้วยไหมฮะ
อ่ะเป็นอ่ะขึ้นจะใช้ขึ้นให้เอาแล้ว
Facebook ครับ .com นะครับ slash buffet production ครับ
บุฟเฟ่โปรดักชั่นบุฟเฟ่โปรดักชั่นก็คือเป็นการรวมกลุ่มของนักเรียนกลุ่มหนึ่ง
ใช่ครับ
กี่คน
ที่อ่าประมาณสามสิบ
ตอนนี้
โอ้เยอะอยู่
อ๋อเป็นเด็กมกรุงเทพ
ครับ
สามสิบคนบนหลังพี่ขอเชิญสามสิบคนมานั่งคุยกันหน่อยได้ไหม
ยินดีครับยินดีครับ
จริงๆอยากจะให้แบบ
คนยังมาสอง
เพราะว่าอยากจะให้
สามสิบทั้งอาทิตย์แรก
ขอเชิญไปที่แฉแต่เช้า
ได้ครับ
แล้วก็มาที่รายการนี้เลยมาเป็นเด็กกลุ่มหนึ่งท่านผู้ชมมาเป็นบุฟเฟ่ต์เพราะอยากจะสัมภาษณ์เด็กอย่างนี้
ได้ครับ
มันเป็นอะไรไอเดียใหม่ๆ
ได้ครับ
นะฮะถามจริงๆว่าบุฟเฟ่โปรดักชั่นเนี่ยเป็นถ้าสมมติจะคิดพล็อตเรื่องคือมาจากบุฟเฟ่โปรดักชั่น
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณเล่าว่าไอ้นี่ก็เจอผีบ่อย
ครับ
เจอเมื่อวานเล่าไปแล้ว
เจอผีจับขา
มาถึงไอ้ฟันเหล็กเนี่ยไอ้ฟันเหล็ก
เจแปนน้องเจแปน
ครับ
กูว่าพ่อแม่ไม่ได้ตั้งชื่อเจแปนอ่ะ
จริงๆชื่อเจแปน
พ่อแม่ไปปฏิสมสมที่ที่เจแปนหรือยังไงฮะหรืออะไรยังไงฮะ
ไม่ใช่ เอ วี ครับพี่ คือแม่แม่ผมไปเขาไปทำงานที่นู่นแล้วเขาชอบประเทศนู้นเขา
อ๋อก็เลยตั้งชื่อลูกชื่อเจแปน
และหน้าหน้าผมก็พอได้อยู่ด้วย
อ๋อเป็นส่วนไหน
ใครสถาปนา
เป็นส่วนไหนฮะ
เจแปนช่วง
หรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
เจแปนช่วงที่โดนสึนามิเทย่าหรือเปล่า
ถล่มลาบเลย
อ่ะกลับมา
ครับผม
ดูแล้วเราจะเป็นคนต้นคิดอีกหนึ่งคน
ก็ในในกลุ่มเนี่ยก็คือเป็นเป็นคนต้นคิดเลยไอเราอ่ะเราอยากทำหนังเราอยากทำหนังพีเรียดที่เกี่ยวกับความรักของคนที่ต่างวรรณะกันคนที่แบบต่ำสุดกับคนที่สูงสุดแล้วมารักกันเขาจะรักกันได้ยังไงแล้วก็เลยคิดว่าเออไอคนที่ต่ำสุดน่าจะอยู่ทำอะไรดีวะเออทำความสะอาดสุสานแล้วกัน
ก็ที่คุณคิดบล็อตเรื่องก่อนที่มาเป็นผีเข้าผีออกเนี่ยฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นคุณถ่ายทำหนึ่งจะต้องใช้โลงศพ
ใช่ถูกต้อง
ถ้าไปซื้อโลงศพจริงๆราคามันก็หลายหมื่น
ถูกต้องครับ
เลย
เช่าก็
แสนใช่ไหมน้อง
แพงมากไม่ไม่
เป็น
หลายหมื่นหลายหมื่น
เป็นหมื่นนะฮะ
ซึ่งนักเรียนทั่วไปมันก็จะถือว่าสูงเกิน
สูงมากครับ
งบน้อยค่ะ
งบพวกหนูตอนนั้นตั้งไว้เท่าไหร่ลูก
อ่าทั้งกองเนี่ยมีอยู่ประมาณ สองหมื่น
สองหมื่น
ก็ใช้ได้ไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่
สองหมื่น
เป็นหนังสั้น
เป็นหนังสั้นนะครับ
หนังระยะเวลายาว
ประมาณอ่ายี่สิบนาที
แล้ววันหลังกูจ้างมาผลิตให้กูแล้วสองหมื่นนั้นจะต้องอยู่อย่างนั้นนะ วันหลังเดี๋ยวพี่บอกน้องมาทำให้พี่เหรอเออยี่สิบนาทีสองหมื่นละครหกสิบนาทีก็หกหมื่นโอเคนะ
นี่กะเหยียบอยู่กับที่เลยเหรอพี่ไม่ขึ้นได้เลยเหรอหรือไง
พี่คิดไว้หมดแล้ว หมายถึงว่าตอนนั้นจริง
ๆต้องใช้โลงศพ
จะสองหมื่นปัด budget ถ้าต้องไปซื้อโลงศพแม่งก็ติดลบแล้ว
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ในที่สุดก็ใช้วิธีการที่จะเช่าเช่าก็แพงอยู่ดี
แพงฮะ
ในที่สุดก็เลยจะหาของฟรี
หาของแถวเนี้ยเอา
หาของแถวสุสาน
ถูกต้องครับ
ปรากฏว่า
มีอาม่าคนหนึ่งเขาบอกว่าอ่าไอ้หนู จะเอาโลงศพใช่ไหมลูกมี
อืม
พอเราติดต่อไว้แล้วไงเขาบอกว่ามีโอเค
เราก็คิดว่าเป็นโลงเปล่า
โลงเปล่าๆเพราะเขาบอกเฮ้ยโลงเปล่าจะเอาแบบมีศพหรือไม่มีศพอ่ะมีศพก็มีเอาไหม แต่ผมก็บอกว่าเอาเอาเอาโลงเปล่าๆก็ได้อาม่าคือผมไม่ไม่ได้อยากเอาไปเข้าฉากด้วย
ไม่อยากสูงสิงด้วย
ไม่อยากสูงสิงด้วยก็คืออ่ะเอาโลงเปล่าพอไปติดต่อจริงๆวันนั้นปุ๊บไม่มี อาม่าบอกโอ้ยโลงเปล่าเขา
เอาไปหมดแล้ว
เมื่อวันก่อนเพิ่งเอาเอาคนใส่เข้าไปเองลูก
อ๋อคือก่อนหน้าที่เราจะมาถ่ายมันมี
ใช่มันมี
แต่ปุ๊บหลังก่อนที่เราจะมาถ่ายปุ๊บมันมีคน
ช่วงวันนั้นมันเป็นช่วงวันศาสตร์จีนพอดีครับพี่
อ๋อ
มันเป็นวันศาสตร์จีนพอดีและอีกวันหนึ่งวันวันรุ่งขึ้นเนี่ยเป็นวันเชงเม้งละเป็นเป็นวันตรุษจีนวันเชงเม้งสักอย่าง
แกอย่าบอกว่าแกไปถ่ายวันศาสตร์จีนเชงเม้ง
ถูกต้องถูกต้องครับ
รู้ไหมว่าวันนั้นเป็นวันที่สามโลกเปิดหมดน่ะ
ใช่
เพราะผมก็ไม่รู้ไง ผมก็ไม่ไม่รู้ไง
ไอ้พวกนี้ไม่รู้เรื่อง
ถ้ารู้ไม่ถ่ายหรอก
ไม่รู้งั้นผมไม่ถ่ายหรอกก็คือก็ไม่ไม่ทราบเหมือนกันว่าว่าเออวันเนี้ยเขามาทำอะไรก็คือเห็นว่าเออมีลูกหลานมาไหว้ไหว้บรรพบุรุษแค่นั้นจบ
ปรากฏว่า
เอาโลง อาม่าบอกว่ามีอยู่โรงมีอยู่ห้าโรงไปเลือกเอาเลยมีหลายไซส์ จะเอา เอส เอ็ม แอล นะลูก มีหลายไซส์
ไม่ใช่ เอส เอ็ม อี นะคุณ
ก็คือเราเราเราก็ไปดูไปพอไปเปิดเขาจะมีผ้ากั้นอยู่เป็นผ้าขาว วางไว้อยู่มุมหนึ่งไปเปิดปุ๊บ กลิ่นเนี่ยมันตีเข้าจมูกฟุบ
อีบ้าแล้วเปิดโลงศพเหรอ
แบบเหม็นมาก
คือคือขนาดปิดโลงศพนะครับแล้วเขาเอาแรปอะแรปลงไว้ด้วย
อ๋อ
ใช่แล้วก็ทีทีเนี้ยห้าโลงผู้ช่วยผู้กำกับไปดูแล้วผมก็ไม่รู้นะว่าว่ามันมีศพหรือไม่มีศพผมก็นั่งอยู่หน้ามอนิเตอร์เนี่ยแหละ มันกระซิบข้างหูเฮ้ยเจแปน ลงได้แล้วนะเฮ้ยเอาเลยเข้าฉากเลยรออะไรล่ะเข้าฉากเลย แต่มีศพมึงเอาไหม มีศพ ทำไมโอ๊ยมึงเอาออกก่อนได้ไหมเล่า
ไอ้บ้า
ไปเอาศพออกจากโรงเขาบ้าเหรอ
คือเขาก็บอกว่าไม่ได้ เอาออกไม่ได้เลย ก็เอาไงอ่ะเราก็กลัวหนังเราไม่เสร็จเพราะว่าอีกวันหนึ่งจะต้องกลับแล้ว ก็เลยเอา ตามมาเลยมึงมึงห้ามบอกกำชับว่ามึงห้ามบอกกับเพื่อนในกองนะ ห้ามบอก สักพักเดียวไม่ถึงห้านาทีฮะรู้กันหมดเลย รู้กันหมดเลย ทีนี้เราเอาเข้าฉากเป็นฉากที่เราต้องแบบแห่แห่ขบวนอ่ะ
หนักมากนะหนักมาก
อันนี้มันอยู่ในในในหนังแล้วเดี๋ยวไปดูหนังเพราะว่าอันนี้ต่างต่อจากนี้ก็คือจะเล่าอยู่ในหนังหมดแล้วครับ
ผีเข้าผีออก
ใช่ครับ
คือทั้งหมดนี่มันเป็นเรื่องจากอีเด็กพวกนี้แหละ
ใช่
แล้วก็หลังจากที่มันเอาโลงศพจริงเนี่ยมาใช้ปุ๊บแล้วมันจะต้องเข้าฉากแห่เนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของหนังคุณแล้ว
ใช่ครับ
แล้ว
คือใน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 กลุ่มเนี้ยมันก็มีอีกคนหนึ่ง
มีคนหนึ่งเป็นเป็นรุ่นน้องผมที่มาช่วย ชื่อไอ้จิ
แล้วก็มึงคงจังที่จังไรกันน่าดู กูดูแล้วเนี่ย
มันหัวมันมีไอเดียดีนะชอบนะ
คือว่าคือว่าไอ้จิเนี่ยก็คือในเรื่องก็จะเป็นเนี่ยคุณมีนคุณมีนอภิฐานนะครับเล่นแต่ว่าในเรื่องจริงอ่ะมีคนที่ชื่อจิและน้องคนนี้เขาเป็นคนที่แบบมีเซนส์และเขาเห็น ไอตอนที่ผมกำลังถ่ายหนังสั้นในเรื่องเรื่องจริงนะในเรื่องจริงของพวกผมเนี่ย
แสดงว่าอีเด็กพวกเนี้ย มันมีตัวตนหมดเลย
ใช่
มีมันมีตัวตนก็คืออีเด็กเปรตกลุ่มนี้
ใช่คือกลุ่มนี้เลย แล้วเอาจริงๆก็คือเด็กกลุ่มนี้ส่วนหนึ่งเขาก็อยู่
แล้วก็เลยเอามาไปเล่นด้วย
เอาไปเล่นด้วย
ส่วนหนึ่งเอามาเล่น
และในเรื่องนะไม่ได้เล่นเป็นใครเลยเล่นเป็นชื่อตัวเองกันหมดเลยเนี่ย
หมดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วหนูแล้วลูก
ก็เล่นเป็นชื่อตัวเองเหมือนกันค่ะชื่อหญิงค่ะก็ในเรื่อง
ที่จริงหนูเล่นละครเล่นหนังอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
เป็นดาราช่องเจ็ดอยู่แล้ว
ใช่เป็นเป็นเพื่อนในกลุ่มบุฟเฟ่ด้วยกันค่ะ
อ๋อนางก็เรียนหนังสือด้วยนางเรียนหนังสือกลุ่มนี้ก็ด้วย
เรียนฟิล์มด้วย
ใช่ค่ะเรียนภาพยนตร์ค่ะ
หน้าตาสวยๆมาอยู่กับไอ้พวกนี้ได้ยังไงลูก
<laughs> ก็เพื่อนเป็นคนจริงใจค่ะแล้วก็ทำงานคือเหมือนแบบหญิงทำหน้าหน้าวงการบันเทิงด้วยแล้วก็พอเราได้เรียนหลังภาพยนตร์ปุ๊บเราก็รู้อะไรมากขึ้นแล้วเราแบบอยากรู้มากๆไงพวกนี้คือเขาเก่งแล้วเราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาไปเรียนแล้วก็มีพวกนี้แหละค่ะคอยช่วยด้วยแล้วเราก็จะแบบได้ผลพลอยได้ไปด้วยกับพวกเขา
เนี่ยอีพวกนี้จับขาพวกนี้ไว้ดีๆอีกหน่อยมันจบขึ้นมาจะ จี ที
ไอเดียมัน
น้อยเลยแหละเออ
เออ
อีพวกเนี้ยอีเจแปนอีฟันเหล็กเนี่ยพอดีมันเสร็จฟันเสร็จพอดีอ่ะ
เนี่ยผมว่าอนาคตไกลเลย
เออว่าอยู่กลุ่มนี้แล้วหนังก็มาร่วมเล่นหนังเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่
ตอนไปถ่ายที่สุสานหล่อนไปด้วยไหม
ไปค่ะ
ผู้สารแหน่นะ
ไปค่ะ
ไปตลอด
ไปด้วยไปชะนีไปกับเขาด้วยแล้วเจอเหตุการณ์อะไรบ้าง
โหเจอเหมือนกันค่ะก็เริ่มแรกก่อนเลยไปครั้งแรกเราไม่รู้เนาะก็เป็นหลุมฝังศพเยอะมากเลยจินตนาการภาพดูแบบเหมือนกับคอนโดมิเนียมอะค่ะที่อยู่กันเยอะๆแล้วก็พอมืดปุ๊บสิ่งที่มาแล้วก็เป็นปกติคือเสียงหมาหอน
อ๋อ
แล้วแล้วแวกนั้นคือมันเงียบมาก
และมันเงียบมากๆค่ะแล้วก็กลิ่นหญิงอะเซินเจิ้นแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นทีมงานของบุฟเฟ่เนี่ยไปเป็นทีมงานที่นั่นด้วยก็จะแบบเหมือนทุกคนก็จะรู้กันว่าแบบเฮ้ยเห็นนะอยู่ฝั่งซ้ายทุกคนก็หันไปเลยอารมณ์แบบคือเห็นนะมันแวบๆแบบพี่มันเป็นหางตามันเป็นอะไรสักอย่างคือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่เห็นเลยอ่ะคือมันเยอะมากจริงๆคือบางคนก็แบบอาจจะจิตตกไปด้วย
รู้พี่กูไปสัมภาษณ์เองดีกว่าเออมาอีกไหมมาแฉอีกไหม
ได้ครับได้ครับ
เออใกล้ๆหนังเข้าอ่ะช่วงม็อบเนี่ยอัดโปรโมทไปเถอะ
นี่
จริง
ๆเข้าพรุ่งนี้แล้วไหมพี่
เข้าเข้า
พฤหัสนี้ค่ะ
ก็เจอเหมือนกัน
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ว่าแต่ว่าก็อย่างที่เพนบอกค่ะเขาคงจะมาดีเขาคงอยากจะมาดูเพราะว่านานๆทีก็คงมีคนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะแต่ว่าสิ่งที่
บางหลุมเนี่ยแบบโอ้โหขึ้นรกเลย
รกมากเลยไม่มีใครดูแล
ผมผมอยากได้หลุมศพที่ร้างแล้วแบบไม่มีบ้านคนแล้วเราก็ไปหา location นั้นได้จริงๆคือตอนถ่ายคืนเนี่ยถ้ามันมีแสงไฟเนี่ยมันก็ไม่ work ใช่ไหมผมเลยบอกทีม art บอกเอาแบบกลางคืนแล้วต้องมืดหมดห้ามมีแสงไฟห้ามมีบ้านคนมันเลยไปอยู่บนหุบเขาที่ตรงนี้มันอยู่หุบเขา
ใช่ฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
ใช่เป็นภูเขาอ่ะ
ข้างหน้าเป็นน้ำ
ใช่
ใช่
แล้วพวกแกไปลุยน้ำลุยโคลนอะไรกันฉันเห็นนะเมื่อกี้นี่ทำอะไรกันอีกอะ
หาผีเหรอ
เยอะค่ะ
นั่นในเรื่องคือ
ต้องไปดูต้อง
ต้องไปดูศพมันหายพวกนี้เลยต้องไปหา
เซินเจิ้น
ครับ
เธอไปทำอะไรกับเขา บทบาทเธอมีไหม
จริงๆคือในเรื่องนี้ผมผมเป็นเป็นผมกับมีนครับที่ไม่ได้
ทำไมถึงเอาเซินเจิ้นมาเล่น
ก็ผ่านการ casting คือเราเราอยากได้ตัวละครตัวหนึ่ง
เซินเจิ้นลูกลูกโกโก้เนาะยังอยู่กับโกโก้อยู่ป่ะ โกโก้ชอบจับถ่ายนุชนะ โกโก้อ่ะเซินเจิ้นเซินเจิ้นมา casting
ครับผมคือคือตอนแรกผมก็ได้ casting เข้ามาเล่นเรื่องนี้ แต่ว่ามีผมกับมีนอภิธาสองคนที่ไม่ได้แบบอยู่ในกลุ่ม
ไม่ได้ไปอยู่กลุ่มจังนี้จังไรนี้
ไม่ได้คือไม่ได้เรียนด้วยกันนะฮะไม่ได้เรียนแบบมกรุงเทพด้วยกันอะไรอย่างนี้ครับก็เข้ามาในกลุ่มนี้ครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
กลุ่มนี้เดี๋ยวนัดคิวนะฮะไปออกแฉแต่เช้าหน่อย
ยินดีครับ
นะฉันจะเอาไปออกแฉแต่เช้าสักสองชั่วโมง
ได้
ไปพูดหน่อยกลุ่มนี้ต้องเอามาออกหน่อย
ครับ
นะฮะแหมฉันว่าฉันเริ่มสนใจพวกแกแล้ว ไม่ได้เอามาทำผัวนะฮะ ไม่ต้องห่วงพวกคุณจะปลอดภัยจากการทำผัว
อะไรนะของคุณนี่บุฟเฟ่อะไร beauty บุฟเฟ่อะไร
บุฟเฟ่โปรดักชั่นครับ beauty มาเป็นเครื่องสำอาง
เซินเจิ้น
ครับ
แล้วเจอผีกับเขาบ้างไหม
ก็อย่างที่บอกไปครับจริงๆ ผมเป็นคนไม่ค่อยมี sense แบบว่าเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือล่าสุดที่แบบว่าได้ก็คือจะแบบได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยแรงมากครับ ซึ่งแบบว่าผมไม่เคยแบบได้กลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมาก่อน แต่ว่าอันนี้คือแรงแล้วก็แบบเพนก็เลยเจอเหมือนกันทำให้เพนแบบเจอไปด้วย เหมือนทุกคนเจอเจอกันหมดเลยครับ ตอนที่แบบว่าจุดธูปอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นเป็นตอนนั้นที่ผมได้กลิ่นแล้วก็ส่วนหมาหอนนี่คือแบบเป็นเรื่องธรรมดา
หนังเรื่องนี้ใช้เวลาถ่ายทำนานไหมฮะ
ก็เกือบสองเดือนเกือบ
สองเดือนที่แกต้องอยู่สุสานกันนะนะ
ใช่ครับ
แล้วหกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้า
ใช่ครับหกทุกเย็นถึงหกเช้าครับ
พอพอเช้าปุ๊บเราก็ต้องไปเรียน
ใช่เนี่ย
แล้วก็จะไปเรียนความคิดมาจากพวกแกไงสมน้ำหน้า
แต่นี้ก็ใช้เป็นที
แล้วมีใครเจอติดตามตัวกลับมาไหม
เนาะ
อะไรนะครับ
มีใครโดนตามตัว
ก็นี่ครับผม